สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของ 7 เหตุผลที่เราอาจจะไม่ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ได้นะครับ ในการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล วันนี้กกต.เขากำหนดเอาไว้นะครับว่าถ้าเรามีเหตุผลใน 7 ประเด็นดังต่อไปนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ด้วยนะครับ ซึ่งในระเบียบข้อ 65 เนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่า ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใดที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น เนื่องจากมีเหตุดังต่อไปนี้ และได้แจ้งนายทะเบียนอำเภอ นายทะเบียนท้องถิ่นแล้วเห็นว่ามีเหตุจำเป็นเพียงพอจะไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ได้นะครับ 1 ก็คือมีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกล 2 เจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ 3 เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ 4 เดินทางออกนอกราชอาณาจักร 5 มีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่า 100 กิโลเมตร 6 ได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง 7 เหตุสุดวิสัยหรือเหตุอื่นที่คณะกรรมการกำหนดนะครับ นี่คือใน 7 เหตุผลที่สามารถที่จะแจ้งกับนายทะเบียนอำเภอ แล้วไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ได้ และไม่ถูกจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ โดยในการเลือกตั้งอบต.ในวันที่ 28 พฤศจิกายน 64 นี้นะครับ เขากำหนดวันที่คุณผู้ชมสามารถที่จะแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ โดยท่านสามารถยื่นหนังสือด้วยตัวเอง หรือจะมอบหมายให้ผู้อื่นไปยื่นแทนก็ได้นะครับ หรือจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนภายใน 7 วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือ 7 วันหลังจากวันเลือกตั้ง ก็คือ 21 ถึง 27 พฤศจิกายน 64 ก่อนวันเลือกตั้ง หลังวันเลือกตั้งก็คือตั้งแต่วันที่ 29 ไปถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2564 นั่นเองนะครับ